โอ้โหครับมาดูครับยกนี้ยกที่3ธิดาภานี่จากหนองกี่บุรีรัมย์ครับแดง น้ำเงินสวยสยามโรงเรียนกีฬาโคราช จากนครราชสีมาครับ นี่ครับยก3นี่ ถือว่าทั้งคู่ดูชั้นดูเชิงกันพอสมควรแล้ว ออกแข้งขวาพับนอกทีหนึ่งธิดาภา
หนองกี่กับ คอนบุรีก็ใกล้ๆกันนะ
ใกล้ๆกันครับดินแดนติดเขตกัน
อาวุธยาวๆยังไม่ถึงนะครับ
ขยับมาครับ นี่แข้งขวาของธิดาภานี่โอ้ยครับ
โอ้ย
ออกแข้งขวามา
เตะเต็มข้อแล้วครับ
สวยสยามว่าไง
รวบล็อก เอกชัยแกะออกมา
สวยสยามออกแข้งขวาไม่ถึงครับ ธิดาภาออกแข้งขวาพับนอกทีนึง ออกแข้งขวาพับนอกอีกทีนึงครับธิดาภาออกแข้งซ้าย ถีบด้วยขวาลำตัว
อาวุธเริ่มหลากหลายครับ ธิดาภารวบปรางทิพย์เนี่ย
โอ้ยครับเร็วมากครับแข้งเร็วจริงๆครับ
อ้าว
เอาได้สองแข้งเจอทีม
แข่งนี้พอได้
โอ้ยครับสวยสยามไม่กลัวแล้วธิดาภาออกซ้ายสวยสยามออกขวาไม่ถึง ธิดาภารอจังหวะสอง
ถูกรวบเอวในไปไม่เป็นเหมือนกันแล้วครับ สวยสยาม
ก็ถือว่าเป็นนักชกที่มีหน้าตาดีคล้ายๆกันด้วย ออกแข้งขวาทีหนึ่งครับธิดาภา ซ้ายไม่
หลังจากทีมงานปรับแผนใหม่มา
โอ้ยกสี่นี่เข้มข้นแล้วครับ ธิดาภาตี
อาวุธเนี่ยน่ารักน่าชังแล้วครับ ผิวเนียนๆนี่
ออก
เนียนๆขาวๆเริ่มจะเป็นสีม่วงโดยพิษแข้งแล้วครับ
โอ้โหครับออกแข้งขวามาโอ้ยเจ้อแข้งซ้าย
โอ ย
เอา เล่นดวลหมัดแล้ว
ซ้าย
สวยสยามเดิน
พี่เลี้ยงมุมน้ำเงินลงครับพี่เลี้ยงลงครับ อย่าขึ้นบนเวทีครับ
โอ้ย
โอ้ยครับ
เดินไปโดนครับ สวยสยาม ธิดาภาถีบซ้ายขวา
ดูที่เหลี่ยมครับ
พอเข้าในก็ตั้งกำแพงขวาง อาวุธของสวยสยามยังเจาะไม่เข้า ยังตีไม่ถึงนะครับ
ธิดาภานี่ใช้ไหวพริบครับออกแข้งขวา
โอ้ย ใช้ IQ แล้วครับ ออกซ้ายทีขวาที ยังไล่ไม่จนกระดานแล้วครับ สวยสยาม
สวยสยามนี่ต้องเข้าใกล้กว่านี้ครับ รูปร่างสูงกว่า
ตัวเล็กนะพริ้วโอ้ย
โอ้ยเกือบถึงก้านคอครับ
ลึกอีกนิดเป็นเรื่อง
โอ้ยนี่มันปลายเท้าเฉยๆครับ
แข่งของสวยสยามเตะได้สวยครับแต่ลูกต่อเนื่องอยู่ไหนเอ่ยลูกต่อเนื่อง
โอ
ห้
ยจังหวะรอครับจังหวะสองออกแข้งขวา
ลุด เตะหลุดก็โดนสิครับ เตะหลุดเมื่อไหร่ก็เป็นโดนสิครับ จิ้มหมัดคลิกเรียกว่าลูกโทษ
โอ้โหครับถือว่าเป็นมวยหญิงชกได้สนุกจริงๆครับ
อยู่ที่ประสบการณ์แล้วครับ
แฟนผู้ชมที่อยู่ ในบ้านหรือแฟนผู้ชมอยู่ตรงนี้ ต่างจังหวัดต่างประเทศวันนี้รับชมกันทั่วโลกพร้อมๆกัน
ต้องยอมรับมวยคู่นี้ชกแบบไม่ห่วงสวยนะครับกำนัน
โอ้ยครับ
ชกแบบไม่ห่วงสวยอ่ะ
ความสวยได้ลืมไปเลยครับคุณก้องความสวยได้ลืมไปเลย กรรมการเอกชัยดึงมาตัดชกกลางเวที
เวลาที่เหลือครับ <laughs> สวยสยาม อาวุธก็ยังไม่ถึงนะครับ
นี่ครับมาถึงยกสุดท้ายแล้ว
มาถึงตรงนี้ดูแล้วว่าล้าครับ มุมแดงเนี่ยอายุ 21 ปียังหน้าละอ่อน น้ำเงินที่ 16
ปีตะโพนเชิดแล้วปลายยกสุดท้ายแล้ว
เกมยังไม่จบทุกอย่างยังสงบไม่ได้นะครับ
สงครามยังไม่จบครับยังนับศพทหารไม่ได้ ยังเหลือเวลาครับสายสยามนี่ สวยสยามต้องเดิน เจอแข้ง สวยสยามออกแข้งขวา ธิดาภานี่ยังขวางไว้อยู่ครับ
การตัดสินใจช้าไปครับ มันต้องแม่
บทยกสุดท้ายครับ
รอผลการแข่งขันครับ กรรม
กรรมการเอกชัย ภูลพิพัฒน์รับคะแนน
เอกชัยภูลพิพัฒน์รับใบคะแนนใบที่1หันกลับมารับใบที่2ย้อนกลับมารับใบที่3และผลการแข่งขัน ชูมือไปทางด้านน้ำเงินมุมแดงครับ
ธิดาภาเพชรหนองกี่กำชัยชนะด้วยคะแนนอย่างสวยงามครับ
ครับผม จบเกมแบบสวยๆน่ารักน่ารักครับ